สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
พาแหลก
วันนี้พาแหลกมาแบบ
เรา มัน
โอ๊ยโอ๊ยคุณพี่ขาโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มาทำไม
เกิดอะไร
โอ๊ย
มาช้าจังวันนี้
เนี่ย
หนูวิ่งหนีคนขับรถมาค่ะมันจะลากหนูไปกบกลืนค่ะโอ๊ยตายแล้ว
อ้าว อ้าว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 เอ๊ะชัก in trend นะอย่างเงี้ยมาแบบนี้ in trend นะ
โอ๊ย โอ๊ยคุณพี่ค่ะ
ทำไมคนขับรถเป็นภัยเหรอนี่ทำอย่างนี้ไม่ดีนะ
ใช
คนขับรถมัน่เห็นหนูเนื้อท่านผู้ชมสวัสดีค่ะคนขับรถไม่เห็นหนูเนื้อนมไข่ค่ะมันหื่นกันหนูเพิ่งรับมาเองอะไม่ไหวเลยอะ
นี่ มันมีอยู่ไม่กี่คนหรอกแล้วสาเหตุที่มันเป็นอย่างนี้นะ
แหม
ครับ
มันคือของอย่างเดียวนะของอย่างนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นคือพูดง่ายตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอกนะฮะ
อืม ไม่ดัง
มันจะต้องมีสองฝ่ายมันต้องมีประการปะทะกัน
อ้าวคุณพี่ขาหนูก็แค่แบบเวลานั่งรถเนี่ยนะคะเดี๋ยวก่อน
นี่ง่ายๆนะ อย่าด่าสิ
คุณพี่กับหนูไม่ได้ด่าค่ะเวลาหนูขึ้นรถเนี่ยนะคะหนูก็จะเก้งโอ๊ยยอมหอก
ไม่ใช่หรอกปกติที่เขาจะเป็นอย่างนี้กันนะ
ครับ
ถ้าไม่ด่า
อืม
นะไม่มีเรื่องขัดใจไม่มีเรื่องขัดแย้งกัน
ครับอืม
เขาก็ทำหน้าที่ปกติเขา
พี่วันเดี๋ยวผมเรื่องด่าคนรถเนี่ยนะพี่นะวันนั้นผมไปดูละครเรื่อง
อืม
อืม
อะไร The Cat ตอนนั้นมาฉาย
อืมอืม
อ๋อ The Cat The Cat
ที่รัช ดาลัย
อืม
รัชดาลัยก็คือแต่น้องแดงก็เป็นไฮโซใช่ไหมคะก็ต้องมีคนรถแล้วก็คือมันก็มีอีอาซิมอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
เออ
คือแบบก็มารอรถอยู่ก็
อ่า
เออ
โอ้โหคนพี่คิดดูโรงละครทั้ง 2,000 ที่นั่ง
ใช่
อืม
แล้วมันเลิกพร้อมกันรถมันก็ติดอยู่ใน
อ๋อ
อืมอืม
อืมอืม
โอ้โหพี่คือโทรศัพท์
จริงเหรอ
จิกอยู่ไหนทำไมไม่มาสักทีนึงฮะทำไมช้าอย่างนี้ฉันลงมารออ้าวก็ลงมาไม่พี่เราก็ลงมารอพร้อมกันนะ
อืม เนี่ยอย่างนี้ ไม่ใช่คือถ้าเป็นอย่างนี้นะถ้าเป็นอะไรไปเนี่ยนะ
ครับ มันก็ลำบากนะเออ
แบบเพจยอเอกยุทธเนี่ย ถือว่าปกติมากเลย
ใช่
คือเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างมันเป็นลักษณะตรงนี้แหละ
ไปจิกหัวด่าใครๆเขาจะไปทนได้
แล้วอยู่
อย่างสมมติ
ถึงจะเป็นลูกน้องผมก็ไม่ยอมนะผมดีไม่ดีชกเอา
อยู่เนี่ย ใช่ใช่
คือของผมเนี่ยพี่สมมติผมไปต่างประเทศเนี่ยพอ
อืม
เออ
เรามารออยู่ที่พอเราผ่านตม.
ครับ อืม
อืม
หรือก่อนจะเข้าตม.สมมติผมจะ
อืม
อืม
ถึงคิวผมแล้ว
อืม
อืม
เราก็จะโทรเดี๋ยวไปรับประตู3นะ
นัดแนะกันตรงนั้น
ใช่ใช่
นัดแนะประมาณ
คือคุยกันภาษาดอกไม้
บอกกันไปเขาก็ไปยืนรอแค่นั้นนะเออ
คือเราก็ ต้องบอกคำนวณว่าคุณจะออกจาก
อืมอืม
ที่จอดรถสุวรรณภูมิเดี๋ยวนี้มีปัญหาเรื่อง
อืม
car parking อย่างน้อยต้อง
อืมอืม
ครับ
ออกมาครึ่งชั่วโมงนะคะ
อืมอืมอืม
อืม
ต้องโทรออกมาครึ่งชั่วโมงเพื่อให้เขาออกมา
ใช่ใช่ ใช่
ทานไม่ใช่พอรับกระเป๋าเสร็จ
อยู่ไหนมึงมา มึงมาพาโวย เดี๋ยวได้เสีย
ได้เสียจริงๆนะผมบอกให้
แล้วพอเสร็จแล้วตรงนี้นะท่านผู้ชมครับ
เออ
ก็เดี๋ยววันนี้นะฮะยังไม่ทันเปิดรายการ
ครับ
แหมคนพี่ขาก็หนู
ก็วันนี้วันพฤหัสนะครับท่านผู้ชมครับก็มาพร้อมทางทีมงานวันนี้นะทีมงานผ่าแหลกเนี่ยพร้อมที่จะคุยท่านผู้ชมในหลากหลายเรื่องราวซึ่งวันนี้เนี่ยบอกตามตรงครับว่าข่าวเยอะมากๆแล้วก็เชื่อว่านะครับฟันธงไปเลยนะ
ครับผมฮะ อืม ครับ เยอะ อืม
จดหน้าจอไว้เลยครับว่าประเด็นที่จะคุยกันวันนี้ยังยาวต่อเนื่องไปถึงสัปดาห์หน้า
ใช่
ด้วยความมั่นใจเลยนะครับว่าจะยาวต่อเนื่องถึงสัปดาห์หน้าไม่จบ
อืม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  ครับ
จะกลายเป็น Talk of the Town ต่อไป
อืมอืมอืม
นะครับซึ่งประเด็นแรกที่จะหยิบมาคุยนี้ ก็คงไม่ใช่เรื่องอะไรละ
เดี๋ยวก่อนพี่ก่อนที่จะ
นะ
อืม
ไปเรื่องของคุณพี่เดี๋ยวน้องไม่ได้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงเพราะ
อ้าวมีอะไร
ครับ
ว่าเกิดว่าเดี๋ยวจะไปประชาสัมพันธ์ตอนสุดท้ายเนี่ยหนึ่งลืม
อ๋อจะ วันที่10วันที่อะไรนะ16
วันที่ 16 นะคะคือ
ครับ
จะนัดอีกแล้ว
นัดอีกแล้วค่ะ คราวที่แล้วเนี่ยนะคะน้องมะแดงก็นัดไปค่ะท่านผู้ชมค่ะก็มากันเยอะพอสมควรนะ
คือวันที่หน้ากากขาวไปเข้าไปเมื่อวันเสาร์หรือวัน
ครับ
วันอาทิตย์
เสาร์ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
อืม
วันนั้นแหละเป็นวันแรกที่ผมกับเต้เนี่ยได้ยินว่าเอกยุทธ์หายตัว
อ๋อฮะ
ใช่ป่ะเรานั่งคุยกับสารวัตรอยู่
ใช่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 
บอกเนี่ยหาเรื่องอีกแล้วเนี่ยเอกยุทธ์หายตัว
เสร็จก็คือท่านผู้ชมขาก็คือมีเจ๊นางเจ๊จ๋าซอยสวนพลูเนี่ยนะคะ
อืม
อ่า
น้องมะแดงก็บอกว่าอย่าเดินตามเข้าไปเดี๋ยวเขาตบเอานะคะนางเจ๊จ๋าค่ะพออีพวกหน้ากากขาวเนี่ยพี่มันก็บอก
อืม
ทักษิณออกไปทักษิณออกไปนางเจ๊จ๋าอยู่บนสะพานลอยสกายวอล์กใช่ไหมทักษิณกลับมาทักษิณกลับมา
อ่า อ่าอ่าอ่า นัดเจอที่ไหนว่าไปเดี๋ยวจะคุยเรื่องนี้
วันที่ 16 ครับก็คือเดี๋ยว
ครับผม
วันที่ 16 เนี่ยนะครับไปเจอกันที่แม็กก่อนละกันแล้วก็เราก็จะ
อืม
อืม
กี่โมง
มีกิจก็4 โมงเย็น
4 โมงเย็นตามปกตินะครับ
ก็คือไปกันคือพี่บางคนเขาบอกว่าจะไปทำทำไม
อืม
อืม
คือคราวที่แล้วเนี่ยนะพี่ปี 48 49เนี่ย
อืม
อ่า
อืม
ที่ตอนนี้ม็อบสวะนั่นนะ
ฮะ อืม
อืม
ก็คนเสื้อแดงโอ้ยอย่าไปยุ่งกับเขาแล้วผลแล้วมันเป็นยังไงท่านผู้ชมพอจะ
ก็ไม่ ก็มันเสาร์นี่มันเสาร์นี่ก็มีนะฮะที่รัตนโกสินทร์
ครับ อ๋อ
รู้สึกท่านพี่สุนัยมั้งก็ไปรวมตัวกัน
ครับ อืม
นะฮะวันอาทิตย์ไอ้เต้ก็จะรวมตรงนี้
คือเราจะต้องบอกว่า เราจะต้องตาต่อตาฟันต่อฟันค่ะ
นี่ ถามจริงๆนะฮะทั้งสองท่านเลย
ครับผม
ถามจริงๆนะฮะ
อืม
ระบอบทักษิณคืออะไร
เตารีดค่ะ
ผมเหรอ
อืม
ระบอบทักษิณคือระบอบประชาธิปไตยครับ
อ๋อเหมือนหม้อไหม
อืม
ไม่คือพี่ผมฟังแล้ว
คือมาทั้งมาถูกต้องตามหลักประชาธิปไตยนะฮะรับฟังเสียงของประชาชนนะฮะทำเพื่อประชาชนนะฮะ
อ่า อ่า อ่า
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยระบอบทักษิณเนี่ยคือระบอบประชาธิปไตย
อ่า
แล้วประเทศนี้เนี่ยนะมันบ้าคือมันไปอ้างว่าระบอบทักษิณเนี่ยเป็นระบอบเผด็จการ
ครับ อืม ครับ
ไอ้นี่มันบ้า
ประชาธิปไตยที่เป็นเผด็จการ
คือวันนั้นผมฟังมันนะพี่ที่พวกสลิมมันโทรไปหาอาจารย์
ไปอ้างอย่างนั้นผมก็เคยได้ยินเนี่ย
อาจารย์ธีวีระ
อะไรนะคะ อาจารย์วีระระบอบทักษิณคืออะไรระบอบทักษิณคือระบอบที่ไม่เคารพกฎหมายระบอบอ้าวแล้วตอนนั้นเขามีกฎหมายป่ะมี
มี เดี๋ยวเอาง่ายๆเอาง่ายๆคือไปไกลเลยไงคือพูดนามธรรมทั้งหมด
ใช่
ผมชอบใจอาจารย์วีระเขาว่าอย่างนี้
เออ
เอายกตัวอย่างง่ายๆนะ
เออ
ระบอบทักษิณเนี่ยเหมือนไฟฟ้าไหมคุณรู้จักไฟฟ้าไหม
เออ
บอกรู้ครับ ไกลเกินตัวคุณรู้จักหม้อไหม
อืม
คุณนิยามดิหม้อคืออะไรนิยามมาดิหม้อคือภาชนะหุงข้าวเนี่ย เนี่ยแหละผมต้องการคุณนิยามคำว่าระบอบทักษิณคืออะไร
เออ
นิยามให้ผมหน่อยดิว่า ระบอบทักษิณมันคืออะไรเหมือนที่หม้อนี่แหละ
คือไม่คือพี่คือคนพวกเนี้ยจะต่อต้านระบอบทักษิณมันยังไม่รู้เลยว่า
โดยไม่รู้เรื่องอ่ะ
ไม่รู้เรื่องเลย
ก็ทักษิณมาเพราะว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญ
ใช่
แล้วเขาแก้
ใช่
รัฐธรรมนูญเขาแก้กฎหมายเขาร่างกฎหมายได้เพราะว่ารัฐธรรมนูญมันบัญญัติเอาไว้ว่ามันสามารถทำได้
อืม ครับ ใช่ใช่
นั่นแหละเราก็เลยโอ้ยไม่รู้นะ ไม่เข็ดนะ3 วันติดโทรเข้ามาให้ต้อน
โทรทุกวันเลยล่ะพี่
มันคือผมต้องเข้าใจนะบางทีมันชอบให้คนด่าไอ้คนประเภทนี้มันเป็นคนประเภทโรคจิตนะคือเป็นโรคจิตจริงๆคือว่า
โรคจิตหรือเปล่าไม่รู้
คือมันไม่สามารถจะไปโต้แย้งเขาได้มันก็ไปพูดให้เขาด่า ต้องเข้าใจเนี่ยเขาเรียกเป็นภาษาเขาเรียกว่า masochist
นะ masochism ใช่
ก็ไม่ใช่ครับพี่ก็เหมือนอีพวกสลิ่ม
ไม่ใช่
ชอบ
เนี่ย
ฮาซาดิสนะ
ด่าชอบไม่ถูกด่า
มันมาหาเรื่องในเพจผมเนี่ย
อืม
มันก็มาด่าเมื่อไหร่จะไปหาเมื่อไหร่จะไปหาพ่อทักษิณที่ดูไบ
อืม
ก็บอกว่ารอใครบางคนตายก่อนแล้วกัน ก็รู้อยู่ป่าผมจัด
เนี่ยคือนี่ครับท่านผู้ชมฮะคือสิ่งที่ทางฝ่าย
ครับ
ผู้ที่เขาอ้างคำว่าระบอบทักษิณมาเนี่ยนะ
อืม
ลองซักไซ้ไล่เรียงนะเขาไม่รู้เรื่องเลยสักอย่าง
ไม่รู้เรื่อง
คืออะไรก็แล้วแต่เขาเกลียดที่ตัวทักษิณ
เกลียดเพราะว่าอะไรยังไม่รู้เลย
อะไรที่เกี่ยวข้องกับทักษิณเนี่ยเขาเกลียดหมดแต่อย่างที่เต้ว่าเขายังไม่รู้ทักษิณ น่าเกลียดตรงไหน
ไม่
พี่เดี๋ยว
ผมพูดตลอดเลยนะว่าสลิ่มเนี่ยผมพยายามไปสรุปมาทั้งหมดแล้วเนี่ย
อืม
ผมพบความจริงว่าสลิ่มเนี่ยคือผู้กระแดะ
อ๋อ
นะคืออยากจะให้ตัวเองเนี่ยเป็นไฮโซเข้ากับคนนู้นเข้ากับคนนี้นะแต่บาง
เป็นไฮโซ
อืม
คนเนี่ยผมบอกตรงนะที่เจอเนี่ย กินเงินเดือนแม่ม้า10,000 กว่าบาท
อืมใช่
นะฮะเป็น
เขาบอกเลย
อะไรอ่ะเป็นเสมียนเป็นอะไรเงี้ย
ไม่ต้องเลยพี่ลูกน้องผม
กระจอกมากเลย
เฉียดหัว
ผมเฉดหัวไปแล้ว
คือมันอยากเป็นสลิ่มทั้งนี้เพราะตัวเองเนี่ยนะ
กระจอก
ไม่สามารถที่จะไปเป็นจะทำอะไรได้หรือสมองไม่มีทำอะไรไป
ใช่ไม่สามารถสู้เขาได้ อืม
แล้วส่วนมากจะเป็นคนที่ผมคุยกับคนนะฮะที่ทำงานเนี่ย
อืม
มันมักจะเป็นคนที่ทำงานไม่เป็น
อืม
แล้วมันพยายามที่จะสร้างตัวเองให้ยิ่งใหญ่
ใช่
นะผมสังเกตมาเยอะเลยนะเป็นอย่างนี้แทบทั้งนั้นเลยนะเป็นเด็กพยายาม
ใช่ ใช่ พยายามออก
พยายาม show off
โอ้ show off มีความ
อ่า
คือพวกนี้มันมีปมด้อยพี่คือ
สุขกับการ show off คือกระแดะ
อืม
หนึ่ง
ผมก็พูดตรง
รวยก็ไม่รวยเรียนก็ไม่เก่ง
ใช่
อ่า
อ่า
กระจอก
ใช่
อ่า
แล้วบางคนก็คือไปชุบตัวเมืองนอกมาเหมือน
อืม
อ่า
อีอะไรนะพี่ไอหนูเก่งอะไรอ่ะไอที่โฆษณา
อ่า
ไอซุปไก่
ไม่
สกัด
อ่า
อ๋อ
บ้าบอ
ไอ้สมองดีหนูดีอะไรเนี่ย
อ่า
คือไปเรียนในวิชาซึ่งคนเขาไม่เรียนกันนะพี่ คือจริงๆนะคือเกิดมาเนี่ยไม่เคยได้ยินวิชานี้
ฮะ
อืม
แล้วคุณจะมาบอกว่าเป็นอัจฉริยะเนี่ยเพราะว่ากินไอ้ซุปไอ้น้ำต้มไก่ของคุณเนี่ยนะปัญญาอ่อนแล้ว
อืม นี่ไอ้พวกนี้เนี่ยนะพอไปเมืองนอกเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเลยนะมันเอ็นไม่ติด
อืม อ่า
อ้าวผมพูดตรงนะ
ใช่
ไอ้ที่ไปเรียนเมืองนอกกันแล้วกลับมาเป็นสลิ่มเนี่ยเดี๋ยวผมเห็นมันเอ็นไม่ติด
อืม
ก็เพื่อนผมอีกอะพี่คือโง่ที่สุดในห้องเลยนะ
อ่า
อืม
แต่ว่าคือพ่อเขาก็จับ
จับไปชุบตัว
ไปชุบตัวอยู่อังกฤษ
เออ
อ่า
ก็ไปเรียนอะไรกลับมาก็ไม่รู้
ก็ PPE ไง
เออ
คืออยู่
พีแน่นอนเลยเนี่ย
คืออยู่เมืองไทยน่ะ
เอา
เดี๋ยวฝ่ายเรื่องนี้
ช่างมัน
วันนี้พอไปเรื่องไอ้ม็อบหน้ากากขาวนี่แหละครับ
อืม
เออเออ
ท่านผู้ชม วันนี้แม่ค้า
อืม
อืม
ในเขตบางรัก
ครับ
อืม
ผมไปเดิน
อืม
อืม
วันนี้ผมไปเดินเจอเพื่อนเราด้วยเจอไอ้คัง
เจอคัง
อืมอืม
คังคิคูเห็นแล้ว
คือวันนี้ผมไปบางรัก
ใครคิดกูเออ
อืม
เพราะว่าร้านผมอยู่แถวนั้นผมก็ไปเดินพอดีแม่ค้าเขาจำผมได้ว่าเป็นเซเลบริตี้ค่ะแม่ค้าเขาก็มาฟ้อง
อืม ว่าไปว่าไปว่าไป
แม่ค้าเขามาฟ้องว่าเมื่อวันจันทร์ที่แล้วของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยสำนักงานเขตเนี่ย
อ่า อ๋อห้ามขาย
เรียกแล้ว ห้ามก็ไม่คือห้ามขายไม่เท่าไหร่ค่ะคือเรียกพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยไปประชุม
อืม อืม
แล้วบอกว่า
อืม
อืม
นะคะ
ถ้าจะขาย
ถ้าอยากจะขายต่อไป
จ่าย
ต้องมาร่วมชุมนุมเพื่อล้มรัฐบาล
เอาโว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 
เอากันอย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้
เดี๋ยวคือ
นี่
เลวทรามกัน
อันนี้
อันนี้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
คือแค่บอกเล่าเดี๋ยววันหลังเนี่ยเดี๋ยวจะคือน้องแมลงเป็นคนชอบคิดจริงทำจริง
เออ เออ
ไม่ใช่ถ้าอย่างนี้นะท่านผู้ชมครับ
เออ ฮะ
มันเข้าเขาแล้วเพราะว่านอกจากที่กทมทำอย่างนี้เอาวันจันทร์ว่าเนี่ยนะฮะ
ใช่ อืม อืม อืม
หมายวิทยาลัยดุสิต
อืม
ทำไมคะ
นะ แจกแล้ว
ลังสิต
นะ มหาวิทยาลัยรังสิตไม่ใช่ดุสิตนะ
รังสิต
เออ
รังสิตเนี่ยแจกหน้ากากขาว
อืม
แล้วก็บังคับให้นักศึกษาไปชุมนุมร่วมชุมนุมกับไอ้
อื ม
ที่หนามหลวง
มาแล้วฮะมาเป็นแก๊งแล้ว
นะซึ่งตรงนี้นะท่านผู้ชมครับไม่แปลกใจ เพราะว่าอะไรฮะกรณีของธรรมยาตราของชัยวัฒน์สินสุวงศ์นะครับ
ครับ ฮะ
พรรคประชาธิปัตย์
พี่เดี๋ยวก่อน
ฮะ
ซึ่งออกมา
ชัยวัดนี่มันเขาเรียกแต่ก่อนเขาเรียกสายวัดหรือเปล่า
สายวัดใช่
เขาเป็นพวกสายวัด
นะฮะแล้วก็มาถึงกลุ่มของมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยนะฮะ
อ่า
แล้วก็กทมนี่คือประชาธิปัตย์ชัดๆท่านผู้ชมสังเกตไหมครับยังขาดอยู่แก๊งหนึ่ง
ครับ อืม
พันธมิตร นะฮะพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนี่แหละแล้วท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่า
พี่อย่าไปบอกประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
พันธมิตรนะกลุ่มนี้มันยังไม่มีกิจกรรมที่จะเข้ามาร่วมกับพวกนี้
เออ
ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าก่อนเอกยุทธจะหายตัวไป
อืม
ที่ร้านอาหารกระแตที่โรงแรมปฏิพัฒน์เนี่ย
อ่า ครับ
ทนายสุวัฒน์
อืม
เอกยุทธอัญชันบุตรเจ้าของร้านกระแตแล้วก็มีอีก 2-3 คนนั่งคุยกันอยู่
อืม
นะครับ พอคุยกันเสร็จแล้วเนี่ยนะ ก็เกิดเหตุอย่างที่พวกเราทราบกันคือเอกยุทธหายตัวไป
อืม อืม
นะ
อืม
พอหายตัวไปตรงนี้เนี่ยฮะ
นี่ครับ
มันก็เลยมาปฏิปต่อกัน
เขาก็มีวงจรปิดให้เห็นว่ามีใครมาบ้างเออนะฮะ
ใช่ นะฮะ นะฮะนี่อันนี้คือวงจรปิดละ
คือ คราวนี้ผมเห็นนะก็คือไอ้คนรถแต่นั่งอยู่ข้างล่างก็แบบลุกลี้ลุกลนโทรศัพท์ว่าเฮ้ยมึงอยู่ไหนมาหรือยังเนี่ยเดี๋ยวออกไปรับ
นะฮะ
ครับ
คือตรงนี้นี่หมายความว่าพอมันเป็นลักษณะนี้นะฮะ ต้องถามแล้วครับว่า
อ่า
มาทำอะไรกัน
นั่นแหละดิ
คือกลุ่มที่มาคุยเนี่ยคือกลุ่มของพันธมิตรทั้งสิ้น
พี่ แล้วพี่เคยเห็นเหรอว่ากลุ่มพันธมิตรเนี่ยมันคิดจะทำเรื่องดีๆให้กับประเทศชาติ
แน่นอนไงฮะ
ไม่มีทาง
แน่นอนก็ถึงบอกกับท่านผู้ชมเลยว่า สิ่งหนึ่งที่พันธมิตรไม่มียังไม่เข้าร่วมเนี่ยนะไอ้กลุ่มขี้หมูไหลเนี่ยจะเข้าร่วมเนี่ยยังขาดกลุ่มพันธมิตรอยู่กลุ่มหนึ่ง
ครับ
คือมันมีทุกนี้มีทุกกลุ่มแล้วนะ
มีทุกกลุ่มแล้วนะสันติอโศกไปแล้ว
มี สันติอโศก
ธรรมยาตราสายวัดสายจำลองเลยเนี่ย
แล้วก็ไอ้หมอชนบทของไอ้แก๊งหมอเลือด
ใช่
นะฮะ
ของหมอประเวศป้ายสีเนี่ยนะมา
ไปเรียบร้อยหมดแล้ว
ประเวศป้ายสีใช่
แล้ว
คือไปครบหมดแล้ว
มาครบทุกองค์กร
ขาดแต่พันธมิตรนะครับแล้ววัน
ใช่